อัปเกรดใหม่บั๊กใหม่
เขาเกมยังช้าอยู่เลยเฮียเดบาย ไอ้ซื้อ เอา
ตัวอะไรอ่ะ
เออถือมีดอะโกดเหรอ
ถือมีด
โอเค
อ่า โอเคตัวอะไรถือมีดวะเจ
ลีเจียนปะวะ
โอเคเป็นไปได้
ไมเคิล
ถือมีด เพราะว่าถ้าโกดไม่น่าอันนั้นเว้ย
มีดเยอะอยู่นะ แต่มันไม่เปิด skill วะถ้าเป็น Legion อ่ะ
เออแต่มัน ไอเชี่ยกูไม่
ไอตัวที่มันใส่หน้ากากอะ
ใส่หน้ากาก
ไมเคิลเหรอ
ไม่ใช่ไมเคิล
Legion ก็ใส่หน้ากาก Ghostface ก็ใส่หน้ากากไมเคิลก็ใส่หน้ากากนะเจ
ไอเชี่ยเอาจริงแม่งทุกตัวแม่งใส่หน้ากากหมดเลยเอ้ย
เฮ้ย Legion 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 Legion
เจียนดิ เจน
กูช่วย
ดิเจนไม่วิ่งเหรอวะ
อันนี้เล่นเกมทายปริศนาอะไรด้วย
ไม่อยู่กู เฮ้ย
เรียบร้อยเสร็จเครื่องนึง
สัตว์
สื่อให้ฮิวเปล่าสื่ออยู่ไหนอะ
อยู่เลย
ว้าววิ่งแล้ว
เฮ้ยไปไปไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนวะ
วิ่งแล้ว
add-on แดง
อ๋อ add-on แดงหัวใจดังทั้ง map มันเห็นนะมันชิ่งนะ
โอ้ย โอ้โห มึงยังโดนกูอีกเหรอเมื่อกี้มึงวืดไปแล้วไม่ใช่เหรอโอ้โหอะไรอ่ะ
อ่ะห้าเครื่องนะห้าเครื่องนะชิวๆนะจิบชาต้มมาม่ารอกันเลยนะ
กูปั่นเครื่องตรงกลางนะ
ไม่
60ละ
โอ้ยเชี่ยลมไม้อะไรวะไม้ไม่ล้มไอ้สัตว์
เครื่องกลางแมปเสร็จ
ทันบอกวะ ทันไปคิวเลย อ่า
แต่เครื่องเลยแต่เครื่อง
เอ้ย
โอเคกูปั่นต่อเลย
เอ้า ไม่ซ้ำด้วย ดีจริง
ให้หิวปะ
ฮิวได้ฮิว
มันไม่ได้อยู่แถวนี้หรอวะอ๋อไลต้าโอเคมันมี
ไม่รู้
perk ตัวกลัวตัวตลกด้วย
อ๋อคิวช้าเหรอ
ใช่ใช่มันทำให้ช้าลง คิดว่านะ จำไม่ผิด
ไหนของทาง
อยู่กูอยู่กู
โอเคโอเคกูปั่นห้องสมุดกูปั่นห้องสมุด
ชอบ กูอยู่ห้องสมุด
โอเคเฮียรู้เรื่องเอ้าไม่สนใจกูด้วยไอ้เชี่ย
ไม่อยู่โอ้โหอยู่กูกัน
ไอ้เหี้ยถ้ากูนั่งปั่นเนียนๆได้ป่าวะ กูนั่งปั่นเนียนๆแล้วกัน
เฮ้ยเปิด skill เปิด skill เปิด skill
จึกจึกมึงนี่กูวิ่งเลยนะ
Hello there.
กูวิ่งผิดกูวิ่ง
เอาเฮียเฮ้ย อ่ะเฮ้ย
ทำไมว่ามันกระจึกมึงเหรอ
ใช่ใช่มันแบบจึกกู
เปิด skill ป่ะหรือจึกธรรมดา
มันมาจึกธรรมดา
โอเค
กูสัตว์เนียนนึกว่าจะไม่เห็นจริงๆเครื่องห้องสมุดแม่งจะเสร็จแล้วเว้ย มันน่าจะทืบเครื่อง
เฮ้ยแมวเด้งแมวเด้ง อยู่ใกล้ๆเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วรอประตูเลย
ฮ่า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  มีปัญหาของกู
ไม่มีโนวันไม่มีโนวัน
รู้ได้ไงอ่ะ
หลงประตูไอ้เหี้ยโอ้ยทำไมมันไม่ลบวะ
เพราะว่า ไอ้ต้าโดนตีไปแล้วตอนที่เครื่องเสร็จ
เออเออว่ะเออว่ะ ประตูกู99นะ
เฮ้ยฝ่ายอยู่ตรงประตูเลย
เฝ้าไหมมึงคิดว่าเฝ้าไหม
เป่า
ต้ามีแทงหลังปะ
ไม่มี
อ่า
ฉะนั้นเราต้อง
ไอ้เตอ
อยู่กับเซอร์อยู่กับเซอร์
โดนแน่
เอ้ยกูต้องไปว่ะเจ
เฮ้ยมันกลับ
กูมีบอลโล่เพื่อนกูมีบอลโล่
โอเคโอเคเดี๋ยวเกาให้เกาให้ เฮ้ยโอ้โหเร็วจัด โอเคไปไป
เออโอเค
let's go let's go นะ
กูมีบอลโล่กูมีบอลโล่กูมีบอลโล่
เออเฝ้า
คือรออยู่นี่
มึ
เจเดี๋ยวกูให้แม่งตีฟรีนะ
ง โอเค
แล้วเดี๋ยวมึงไปคนไปดึง
เฮ้ยไอ้เชี่ย มันหากู โอเคโอเคมึงดึงได้นะมึงดึงได้นะมันทึเฮ้ยไม่กลับไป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 
ใครลนอ่ะ ประตูนี้เปิดยัง ประตูยังไม่เปิด
กูวิ่งตามมันกูวิ่งตามมัน มันเห็นมึงปะ
เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว ดึงดึงดึงเจดึงดึง
ตามไป
บอกให้วิ่งฉีกเลยวิ่งฉีกเลยเอาใครเอาใคร
ไอ้เหี้ย เอากูเอากู
เอา
วิ่งยาวกูวิ่งยาวกูวิ่งยาว
โอเค เดี๋ยวกู โอเคเดี๋ยวมึงบอกตำแหน่งดีกว่าเดี๋ยวกูรอบล็อกให้
กูอยู่ห้องสมุดกูอยู่ห้องสมุด
โอเคโอเคกำลังไป อยู่ห้องกันหมดแล้ว
ออกจาก
บอกแล้วบอกแล้วรับให้แล้วรับให้แล้ว
โอเคเดี๋ยว
วิ่งไปประตูเลย
ไอ้เหี้ย ผิดทางไง
เปิดเลยเปิดประตูเลยเปิดประตูเลยเปิดประตูเปิดประตูเร็ว
เฮ้ยเพื่อนอ้าไม่มีใครบล็อกให้กูได้เลยใช่ไหมเอ้า
บอกไม่ได้จิบ
เอ้าเอ้าเอ้า
ตีประตูตี
ตีไม่โดนไอ้ตีไม่โดนไอ้ตีไม่โดนกู
เกือบแล้วเกือบบันเทิงแล้วเมื่อกี้
ไอ้มันกูยึกทีหนึ่งแล้วตีกำแพงไอ้เหี้ย
น้องน้องน้อง
โอ้
โอ้
เหี้ยเป็นกูหัวร้อนจัดอะ โอ้ my god